มันเวียนหัวมึนหัวตอนนั้นร้องเพลงอยู่แล้วก็อยู่ๆก็เหมือนเราจะวูบอะ หัวเกือบฟาดพื้นไม่อยากเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบเหมือนผมเคยมีอาการเวียนหัวมึนหัวเหนื่อยง่ายมากๆเดินแป๊บเดียวก็ต้องมานั่งพักละมีวันหนึ่งร้องเพลงอยู่บนเวทีอยู่ดีๆก็แบบมันจะวูบลงไปอะทีนี้ก็หัวเกือบฟาดพื้นเลยไปตรวจมาแม่จะบอกคุณลุนช่องเอ๋ย เป็นความดันสูงไขมันเยอะทีนี้จะนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำงานไม่ได้ครับผมยังต้องมีภาระต้องรับผิดชอบมีคนต้องดูแลทีนี้แหละนี่คือจุดเริ่มต้นที่มาดูแลตัวเองแล้ว และก็เลือก นี่ครับ ผมเลือกเบต้าออยล์ครับตัวช่วยเรื่องความดันย้ำนะครับตัวช่วยเรื่องความดันไขมันในเลือดทานแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นเวียนหัวน้อยลงไม่เพลียแบบเมื่อก่อน เลยรู้ว่าร่างกายมันดีขึ้น ไม่ต้องกลัวจะเป็นลมกลางงานอีกเลย
หัวแล้วก็เวลาเราลุกขึ้นอย่างเงี้ยหัวมันจะแบบหัวทิ่ม เหมือนกับเราลุกขึ้นแล้วเลือดมันมันไปเลี้ยงสมองเราไม่ทันเข้าใจไหมมันมีอะไรติดตันในหัวเราอะมันไปเลี้ยงเราไม่ทันแล้วหัวเรามันเหมือนเราเลินเซ หัวทิ่มอะเหมือนคนพิการคนติดเตียงอะถ้าเราน็อกนะเอามาพึกมาพาดมันต้องตามมากับเราแล้วก็บอกเราไม่เสียหายทีนี้ก็เอ๊ะทำไมอาการที่เราเคยลุกขึ้นหัวทิ่มมันหายไปไหนเอ๊ะแล้วเวียนเวียนหัวเราตอนเช้าเราลุกขึ้นมาหัวเวียนบ้านหมุนไปไหนวะนี่แหละจึงมีความรู้สึกอย่างนี้เองโอ้พอไปหาหมอพอได้ยินหมอพูดว่าคนไข้ไขมันไม่มีแล้วนะ ไตดีนะตับดีนะ อ่าไตรกลีเซอไรด์ก็ไม่มีนะเลือดดีนะโอ้โหเท่านั้นแหละเหมือนกับแบบอือหือเหมือนกับเหมือนเราถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ผ่าน <laughs> ดีใจแบบเหมือนกับมันมันมันยกอะไรออกจากอกเราไปหมดแล้วไงเออลูกเราไม่ต้องมานั่งเลี้ยงเราพิการแล้วนะพอพอรู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันโล่งโล่งแล้วชีวิตแบบเหมือนหลั่นล้าเลยอะแฟนก็แบบยิ้มแฟนเขาก็แบบว่าเออพอเห็นเราเป็นอย่างนี้นะอะไรนี้นะเขาก็แบบสบายครอบครัวก็แบบโอ้โหแบบ happy อะไรพวกนี้ไงเพื่อนๆก็บอกทำอะไรมาเนี่ยหน้าสดใสขึ้นนะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันมันหน้าดำคล้ำเครียดเนี่ยมันเครียดขอบคุณเบต้าออยล์ที่ให้เรามีวันนี้
ทานเม็ดแรกเลยค่ะ หายเลยเช้ามาเนี่ยไม่เวอร์อาการที่มันวูบแล้วก็ตึงคอบ่าไหล่เนี่ยไม่กลับมาอีกเลย เราดีใจมากเลย มันเหมือนเราเรามีบุญอะเราตายแล้วเกิดใหม่อะไขมันก็ดีขึ้นไม่พูดถึงเลย ความดันก็ลดลงจากเมื่อก่อนนี้ร้อยห้าสิบไปตลอดใช่ไหมพอไปรอบหลังร้อยสามสิบซึ่งราคาก็จับต้องได้ คือมันไม่ได้แพงเลยสำหรับอาการที่เราเป็นสำหรับโรคที่เราหาย มันคุ้มค่าสำหรับชีวิตเราจริงๆเลย จะกราบบริษัทจริงๆว่าเราหายจากโรคที่เลวร้ายนั่นด้วยบริ